บ วันนี้อยู่กับผมคีเวิร์ดอีก แล้วไม่ใช่สิอีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับใน Natural Disaster Free Item ครับ อะไร โอเค ตอนนี้เราไปกันต่อเลยนะครับ แล้วนี้คืออะไรนะ ว้าว ลูกโป่งโดดสูง วิ แล้วก็มีแอป โอเค เดี๋ยวผมต้องออกแล้วเข้าใหม่ก่อน วันนี้ผมอาจจะเป็น อ๋อใช่ วันนี้ผมอาจจะเป็นหวัด ก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย เข้าได้ไหมนะ เย้ เข้าได้ แล้วนี่กระเป๋าผมว้าว มีอะไรเนี่ย มีเบอร์เกอร์ แล้วนี่คืออะไร ว้าว เหมือนเขาให้เลือก map หรือเปล่า อ๋อใช่ ผมว่าเอาโรงเรียนมัธยมก็แล้วกัน ผมชอบไก่ ผมก็เลยจะกินไก่นะ แล้วเหมือน อันนี้อะไร ผมจะเข้าเป็น first person โอเค อันนี้คืออะไรนะ ว้าว อย่าบอกนะว่า เครื่องดื่มชูกำลังวิ่งเร็ว บล็อกซี่โคล่า ผมเรียกมันแบบนั้น เพราะว่ามันมีบล็อกซี่ ใช่ แล้วเหมือน ใช่ แล้ววันนี้ผมต้องไปดูป้ายก่อน อ๋อ ไก่ฮิว อาหารฮิวหมด แล้วก็อันนี้เป็น speed boost ก็แต่นั่น เขามีอะไรให้ทำเหรอ อยากลอง potion ใหม่ไหม โอเคครับ คุณแม่มด ขอบคุณ ว้าว อะไรล่ะเนี่ย โอ้ ยาพิษ มันก็ไม่ได้ทำให้เราตายอะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ถึงขนาดนั้น สักเท่าไหร่ แล้วเหมือนว่านี่คืออะไรล่ะ ไปฮิวหรือเปล่า ว้าว มันฮิว ดูที่แถบบาร์เลือดของคุณสิครับ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมเหมือนมีหมอกปกคลุมจังเลยว้าว อะไรนะ โอ้ เลือดผมเต็มแล้ว วิ่โอ้ไม่ ปีศาจ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ปีศาจคือพายุหิมะนะครับ โอ้ไม่ ต้องรีบเข้าไปในโรงเรียน เข้ามาไหนที่อยู่ ย่า ไปไปไป เร็วเร็วกินไก่กินไก่ ไก่กินไก่กินไก่ เออ <laughs> ห้องน้ำชายผมจะอึนี้ ไม่ใช่สิผมไม่ได้ทำอะไรหรอก ผมแค่อยู่นิ่งๆเพื่อความปลอดภัย แต่มันแทบไม่ได้ปลอดภัยอะไรเลย ใช่มันไม่ได้ปลอดภัย รีบขึ้นไปชั้นสอง เพื่อน นายเพิ่งดื่มวันนั้นไปใช่ไหม ไม่น่าใช่ โอ้เอ๊ะเอ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าชั้นสองถูกทำลายอ่ะ โอ้ใช่ชั้นสองถูกทำลาย โอ้ย โอ้ไม่ ยังรอดถึงตรงนี้ได้ไง กินไก่ก่อนดีกว่า กินไก่ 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 กินไก่แล้ว ไก่แล้ว กินไก่ เย้ชนะ ผมเชื่อว่า BBHOI นะถ้ามีใครรู้ โอเค แล้วผมตกได้ไง คีแลนโบ เอาไก่มาแทนที่เดิมแต่ว่าแม่มดคนนั้นใจดีผมจะไปขอเพิ่มไหม มันก็ได้มีเป็นคอลเลคชั่นโอ้ไม่น่าทันละ โอ้ใช่ไม่น่าทันละ โอเคโอ้ไม่ท้องฟ้าที่เศร้า ทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันจะมีแบบอะไรก็ไม่รู้เลย หรือว่าจะเป็นพายุหิมะอีกอะ ผมไม่รู้อะไรเลยอะคือแบบผมไม่รู้อะไรเลย นะแล้วตรงนั้นเราชื่อเฮ้ยมีบันได เราจะขึ้นไปตรงนั้น แต่ถ้าตกจากตรงนี้กินไก่เท่าไหร่ก็ไม่พอ โอ้โอ้เกือบแล้วอ้อ เป็นไปได้ยังไงบอ เป็นไปได้ยังไง โอเคแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไง จะเกิน ยาหุย เดี๋ยวผมเพิ่งเห็น เขามีแมวเหมียวกับกบแม่มดด้วยแฮะ อีกรอบกับขึ้น ขอบคุณที่ให้ผมอีกรอบ เย้ เย้ ผมว่าผมไปเอาอีกรอบดีกว่า แม่มด คนรอดที่สองคนเลยอ่ะ โอเคผมไปละผมไม่เอาละ ดูร่างเป็นผมใหญ่จะสู้ มันจะโดดลงไป โอเค รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องในสูงที่สุดอ่ะ เดี๋ยวต้องในสูงที่สุด อ๋อ ช่วง เกือบไปแล้ว เราว่าเราอยู่มุมนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดแบบ เพื่อนเดี๋ยวตายแล้วเพื่อน เพื่อนจะไปเพื่อนโอ้ย เร็ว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  ไปดิโอ้ แล้วทำไมมันมีเสียงมาด้วยอ่ะ โอ้โหน่ากลัว อะไรอ่ะ ทำไม อ่ะฮะ เฮ้ยไอ้บักผมมา
โอเคโอเค
โอเค พร้อมใจ เดี๋ยวเจ้านี้ เราจะไปกันต่อ ไม่มีใครรอดไม่รอด ไม่รอด แบบนี้โหดมากใช่ไหม โอ้มีคนเป็นลูกด้วยฮะ หน้าอะไรเนี่ย ว้าวว้าว นั่นมันหน้าอะไรเนี่ย
บายบายเพื่อนเลย บายบายเจอกันใหม่
โอเค สำนักงานใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดอ้อ ใช่ตอนที่ผมโหวตไป ผมไต่ ปัญญา ผมว่า เดี๋ยวนะ หาเมช่วยด้วย ผมอยากรู้เอ้า ถึงแล้ว นี่ มีบางคนขึ้นไปบนโลโก้ Roblox โอ้ damage เยอะอยู่ โอเคมามามา โอเคได้เวลาโดดละ อ๋อภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟ โอ้โห ทำ damage แรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคผมขอออกจากตรงนี้ก่อนยังไงก็ภูเขาไฟ ไปทั่ว ว่าแล้ว เฮ้ยโจ จอย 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 อยากกินไก่ไหมเพื่อน เอาใหม่ดีกว่าเอาแฮมเบอร์เกอร์ ผมคิดว่าตรงนี้จะปลอดภัยซะอีก ที่ไหนได้ แอปเปิลดีต่อสุขภาพ แต่อีกนั่นเราจะเอาอะไรอีกนะ คีเลนโบ ต้องไปปิดเรื่องก่อน โอเคมาตา มาตา มาตา เร็วเร็วเร็วผมอยากได้ potion ของคุณอีกรอบ จะไม่มีวันบอกว่าไม่ ว่าแต่ผมสังเกตจากตรงนี้มานานแล้ว ตรงนี้มันน่าสนใจ ลองกดดูสิ แบ็ค เฮ้ย มีโพส โอเค ก็มีไข่ใหญ่ แล้วก็มีเบอร์เกอร์หินอะไรล่ะเนี่ย ลองกินดูสิ เอาใช้ทั้งหมดไปอ่ะ เฮ้ย แย่ก็แย่ กินก็ไม่รู้ดิต้องกินเยอะมากเลยนะกว่าจะฮิวจากต่ำสุด ไปบนสุด ต้องใช้แบบ ต้องกินเยอะมาก yes คีแรนโบคีแรนโบคีแรนโบไอ้คีแรน โอ้ไม่ไปอยู่อีกแล้ว โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยต้องเข้าไปอยู่กันได้ เดี๋ยวเข้าไปอยู่กันได้เข้าไปอยู่กันได้ ดูตรงนี้ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ดีนะไม่ขึ้นไป ให้แอปเปิ้ลเดี๋ยวนะมันคือ ฮะ เอากินแอปเปิ้ลไม่ได้ อะ อ๋อนี่ไง แอปเปิ้ลก็ดีจริงๆนั่นแหละเพื่อน โอ้โห โอ้โห โอเค มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวผมตก มันแรงขนาดนั้นเลยใช่ไหมอ่ะ บรส แรงสุด ต่อ เทเป็นของพวกนั้นนะผมเสียไปหมดเลยด้วย แต่โอเคแต่เราจะลองมาดูนี่ก่อน โอ้ว้าว ตอนแรกอะผมนึกว่ามันหล่อลื่นแต่ตอนนี้มันเป็นยาพิษ โอเคแต่ว่าอันนี้ดีกว่านะ จะไปเอาไก่แล้วเอาแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลช่วยเรา เดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงไหนดีนะ อ๋อใช่ผมจะลองแอบโอ้มีคนรอดแค่2คน แต่จริงๆมันก็ยากนะ ถ้าถามผมอะ ทีเดียวถ้าโดนประมาณนั้นนะ โอ้อันนี้อะไร Angry Orders อะเขาเล่นนานสุดเหรอ อันดับผมโอ้ แค่12,991เอง ไป โอเค ผมแค่เล่นเฉยๆเอง บางคนอาจจะเบื่อแล้วหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเกิดว่าเบื่อแล้วลองไปแมปอื่นไหม โอเค แต่เดี๋ยวแมปอื่นเดี๋ยวผมไว้คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย